นี่ครับ
ลอกใหม่บ่ ลอกใหม่บ่
โอ้ย ลอกใหม่แล้ว เนาะ นี่น้อยๆ ฟังพร้อมเดี๋ยวว่า อัดแล้วก็ฟังเลย นี่ตอนหลังผมมาถิ่มเลย
เข้ามาถิ่มเข้าเมือง
ผมว่าไปพิมูล
บ่
มันเอาต่างไว้ให้บ่ล่ะ
บ่
เอา
จังสิมาให้มื้อหลังว่าซั่น
ว่ามื้อใดล่ะ
จังให้มื้ออื่นหรือมื้อใดนี่ว่าซั่น ค่าห้องว่าซั่น
เออ เอาไว้นี่แหละ พอมากรุงเทพฯ ขึ้นบ่ได้นอนนี่
โอ้ ไปกรุงเทพฯ บัดนี้
ไป
งาน งานอิหยัง งานราชการ
โอ้ย งานกระทรวงเลย ไป
กระทรวง
อัน น้ำต้ม
เข่งเสียง ให้มันในหูอะดิ มันในหูอะดิ
มหากฐินกุศลสร้าง แปลงหนทางบารมีดัง ฟังพอลำเถอะ
แต่ละมื้อนี่ฟังแต่นักเรียนลำ <laughs> สิตายแล้ว สิตายหูว่าแต่นักเรียนลำเนี่ยมันกัดแข้วลำ เดี๋ยวควันตัวใหม่นะ
มรณภาพแล้ว
บอกหมดแล้ว
นะครับ เขา
พูดไปพูดมาบอก
กางเกงในก็มรณภาพแล้ว โอ้ย หนาวเว้ย
หนาว เอามา เอา
เอามา
เออ เดี๋ยว โด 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 โด
โด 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 โอ้ย สติเอ้ย สติ เพิ่นว่าสติมีความกล้า เป็นมหาอุบาสิกามโนในนั้นใสแจ่ม เหลือวัดนี้รองอธิบดีศรีนวลเอ้ย เป็นบุคคลเด้อยิ้มแย้มมาลุงสางศาสนา บุญนำพา อ้อยน้ำ โอ้ยน้อ อ้อย อ้อย ละนาง เหลือบัดนี้รองแล้วบัดนี้ขึ้นมาสูงสุดแล้ว ต้องขึ้นสู่สามัญ มนุษย์ 1 ตุลาคมก็คือกันดังหมู่คนทั้งหลาย งานมีหลายบ่เคยเว้น งานเหลือหลายบ่เคย บ่เคยท้อ แม่นสิเลย 60 ปีไปแล้ว บ่เคยท้อ แม่นสิเลย 60 ปีไปแล้ว แต่ใจท่านยังตั้งต่อ บำรุงก่อแก่นแก้วเสิร์ชสู่ด้านศาสนา ผู้มีใจเลิศล้า ระวังส่องแสงใสทำความดี ทั้งกายใจฮู้ทั่วไทยนั้นแสนปลื้ม ผู้บ่ลืมคำเว้าคำสัญญาตั้งแต่ก่อนสโนท่าน ยังอาทรเอื้อเฟื้ออาทรเกื้อเป็นอย่างดี เอื้ออาทรต่อน้องพี่ ทูลธรรมะเป็นยาใจบุญแล้ว ก่อนถึงวัยวันเกษียณบ่เปลี่ยนไปดอกขอดี เป็นสติคือเหล็กกล้า คือเหล็กกล้าบวกกับบุญวาสนา เจียระไนใสสว่าง ดีทุกทางสร้างส่งเสริมแกงแต้ม แต่งแต้มเอาไว้สง่างาม ดังบัวบานพ้นน้ำงามของทองผสม เป็นสมบัติของกรมศาสนาหมู่เฮานี้ ถึงนาทีเกษียณพ้นตามสากลกำหนดว่า ส่วนตำแหน่งมหาอุบาสิกา ท่านรักษาแนบแน่นแนบแน่นเพื่อสู่คำศาสนา ท่านเสนุนเฮานี้นาและแม่ป้า ผู้ทรงคุณค่าสถาพรลงแล้ว ท่านเสนวนเฮานี้ นั่นเด้อพ่อลุงและแม่ป้า ผู้ทรงคุณค่าสถาพรนี่บ่ ศิลปินแห่งชาติ ฉลาดล้ำเป็นกลอน บันทึกเสียงนั้นเอาไว้ ผมก็อวยพรให้ งานจะท่านสินวลผู้วาดของ อย่าเจ็บหัวและปวดท้อง สมองซาอย่าลาถอย ภูมิแข็งแรงเกินกว่าร้อย ผิวพรรณผ่องให้สดใสพูนแล้ว ให้ฤทัยสดสี สิมั่งมีอย่าสุดสิ้น มหากฐินกุศลสร้างแปลงทางบารมีหลัง นับจากวันอวยคงไพบูลย์เพิ่มเติมทวี ผลสำเร็จวงเสงามสง่ายอดมงกุฎ ฤทัยเด้อยิ้มแย้มบำรุงสร้างศาสนา บุญนำพา โอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ย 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 ลาได้ มา บัดนี้ มึงฟังกูโลด บ่พอ 10 นาทีดอก โอ้
เสียบผิด เสียบผิดหู <laughs> เออ มันหลายโตหลาย จักสิเอาเบิ่งโตใด
ผิดหู บ่มีแฮงเลย
เสียบผิด เออ โจโลโลโล เออ คือมื้อนั้นน่ะล่ะ 3 3 29 คือมื้อนั้นน่ะล่ะ ม่วนนะ
โจโจ อำเภอเลิง อำเภอเลิง
โจโจ ถาม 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 อ้าว
โอ้ย สติเอ้ย สติ เป็นสติมีความกล้า เป็นมหาอุบาสิกา มโนในนั้นใสแก้ว เหลือบัดนี้รองอธิบดีศรีนวล เป็นบุคคลได้ยิ่งแยง บำรุงสร้างศาสนา บุญนำพา โอ้ย ไปน้อ โอ้ย ลาละออง เหลือบัดนี้ขึ้นมาสูงสุดแล้ว ต้องคืนสู่สามัญแล้ว 1 ตุลาคมก็คือกัน ดังหมู่คนนั้นทั้งค่าย งานมีหลายบ่เคยท้อ แม่นสิเลย 60 ปีไปแล้ว แต่ใจท่านนั้นตั้งต่อ บำรุงก่อแก่นแก้วเชิดชูด้านศาสนา ผู้มีใจเลิศล้านำพาส่องแสงใสคุ้มแล้ว ทำความดีทั้งกายใจ ฮู้ทั่วไทยนั้นแสนปลื้ม ผู้บ่ลืมคำเว้าคำสัญญาตั้งแต่ก่อน ยังอาทรเอื้อเฟื้ออาทรเกื้อเป็นอย่างดี เอื้ออาทรต่อน้องพี่ ทูลธรรมะเป็นยาใจคุณแล้ว ก่อนถึงวัยวัน อะไร อะไร
อะไร
ยังดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ครับ
ไม่ยังดัง
แป๊กแป๊กบ่
คนตีป๊อกป๊อกมันนะ
อ๋อ เอาต้นนี้ครับ ดัง ต้นนี้ดังครับ ตัดลงเลยครับ บ่ดังแล้ว
เอามา
หายแล้ว
เอามาจะใส่บ่นี่ ดังนี่เว้ย ทูลธรรมะเป็นยาใจ
ทูลธรรมะเป็น
ผู้บ่ลืมคำเว้าคำสัญญาตั้งแต่ก่อน ยังอาทรเอื้อเฟื้ออาทรเกื้อเป็นอย่างดี เอื้ออาทรต่อน้องพี่ ทูลธรรมะเป็นยาใจคุณแล้ว การถึงวัยวันเกษียณบ่เปลี่ยนไปดอกพอดี เป็นสติคือเหล็กกล้า บวกกับบุญวาสนาเจียระไนนั้นใสสว่าง ดีทุกทางสร้างส่งเสริมแต่งแต้มสิเอาไว้สง่างาม อ๋อ
สง่างาม ต่อบาดนี้
ดีทุกทางสร้างส่งเสริมแต่งแต้มสิเอาไว้สง่างาม ดังบัวบานพ้นน้ำงามของทางผสม นี่ทางละท้องผสมหางเลย ดีทุกทางสร้างส่งเสริมแต่งแต้มสิเอาไว้สง่างาม ดังบัวพ้น เฮ้ย
ดังบัว
ดังบัวพ้นน้ำ ดังบัวบานพ้นน้ำ
ดังบัวบานพ้นน้ำ
เอาว่ามา
เออ ถือบาดนี้
ดีทุกทางสร้างส่งเสริมแต่งแต้มสิเอาไว้สง่างาม ดังบัวบานพ้นน้ำงามของ ดังบัวบานพ้นน้ำ ดีทุกทางสร้างส่งเสริมแต่งแต้มสิเอาไว้สง่างาม ดังบัวบานพ้นน้ำ โอ้ย งามทองทองผสมเด้อละนา เป็นสมบัติของกรมศาสนาหมู่เฮานี้ ถึงนาทีเกษียณพ้นตามสากลกำหนดว่า ส่วนตำแหน่งมหาอุบาสิกา ท่านรักษาแนบแน่นเพื่อสู่คำศาสนา ท่านศรีนวลเฮานี่ละ พ่อลุงและแม่ป้าผู้ทรงคุณค่าสถาพรนี่แล้ว ศิลปินแห่งชาติ ฉลาดล้ำ ลำเป็นกลอนบันทึกเสียงเด้อเอาไว้เอง ผมขออวยพรให้ท่านศรีนวลผู้วาดทอง อย่าเจ็บหัวและปวดท้อง สมองซ้ายอย่าลาถอย ความแข็งแรงเกินกว่าน้อย